ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมาก เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับนะ คุณขอมาเราจัดให้ครับผม ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมาก คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ The Emperor โอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่า สิบเหรียญรวย เออ รวย มีตังฐานะดี Emperor ก็มีตังอยู่แล้ว สิบเหรียญยิ่งตอกย้ำความร่ำรวยเลย แล้วก็ The Star เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงพอตัวในแวดวงของเขา เออ เดี๋ยวมาขยายความกันว่าเป็นใครได้บ้าง โอ้ Death ไม่ต้องกลัว Death นะครับ Death มาบอกอะไร เป็นความเปลี่ยนแปลงหรือเป็นลักษณะเฉพาะตัวของเขาก็ได้เช่นกัน ราชินีดาบ Queen of Swords โอ้โห สี่ถ้วย Four of Cups คุณเองก็พอตัว มีดีพอตัวเหมือนกัน เออ The Tower ไม่ต้องกลัว Tower หลายคนกลัว Tower จริงๆ ตีความในทางที่ดีก็ได้ถ้าไพ่แวดล้อมดี อย่างเช่น The Sun อย่างนี้ เฮ้โอเค คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ มาขยายความกันเลยนะ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมากตอนนี้ คุณกองที่หนึ่งใครกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมาก มีแนวโน้มเด่นที่ลักษณะคนที่มีความเป็น Emperor คนที่มีความสมบูรณ์แบบ อืม มีความเพียบพร้อม อืม หล่อรวย perfect ว่าไปตามความ Emperor ถ้าคุณผู้หญิงมาดูสามารถสลับพลังงานเป็นฝั่งคุณได้นะครับผมไม่ต้องไปแยกชายหญิง เออ เอาเป็นว่าผู้หญิงบางท่านนี่ก็มีความเป็น Emperor ในตัวได้เช่นกันความ smart หรือว่าดู look ดู cool ดูเท่อะไรแบบนี้นะ ดูมีความ cool ความเท่แบบ Emperor ก็ได้ ไม่ต้องไปแยกชายหญิงแล้วก็สิบเหรียญมาตอกย้ำว่า Emperor คนนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสมบูรณ์แบบใดๆ เขายังร่ำรวยอีกด้วย Emperor ควรจะเป็นคนที่มีความสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้ว แล้วสิบเหรียญยิ่งตอกย้ำว่าคนนี้รวยจริงรวยแน่ๆรวยจริง ไม่ว่าจะรวยด้วยเหตุใดรวยเองหรือรวยเพราะบ้านรวยก็แล้วแต่ เอาเป็นว่า Emperor คนนี้ฐานะดีจริง ไม่มัวนิ่ม อืม The Star ตอกย้ำเข้าไปอีก มีความเพียบพร้อมไม่พอ ยังมีความโดดเด่นในสังคม มีฐานะหน้าตาในสังคม The Star ความเป็นดาวเด่นตีความตรงตัว แต่อาจจะไม่ใช่ถึงขั้นดาราอะไร ก็ไม่จำเป็นต้องโด่งดังขนาดนั้น เดี๋ยวนี้แทบจะทุกคนมีสื่อในมือ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีความสามารถใดๆ มีความพร้อมใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่ารูปร่างหน้าตาฐานะ การมีสื่อในมือยิ่งช่วยให้เขาเป็นคนเด่นคนดังในสังคมของเขามากยิ่งขึ้นไปอีก นี่คือความหมาย The Star แต่ก็ไม่แน่นะครับสำหรับบางท่าน อาจจะมีคนมีชื่อเสียงมีดารามาชอบก็เป็นไปได้ เอออย่าประมาทไปยุคสมัยนี้โซเชียลมีเดียความทันสมัยของการสื่อสารทุกคนเข้าถึงกันได้หมด บางทีเราอาจจะเคยไปคอมเมนต์ดาราที่ชอบ แล้วเขาตอบกลับมาเขามา follow เรากลับอะไรแบบนี้เป็นไปได้ คุณอาจจะอยู่ในสายตาคนที่คุณชอบก็เป็นไปได้ นี่ทำไปเล่นไป The Star มาขนาดนี้ เรา Death บ่งบอกอะไร ไม่ต้องกลัว Death ไพ่ Death นี่ตามความหมายเดี่ยวๆเลยคือการเปลี่ยนแปลง เออ เหมือนการตายแล้วเกิดใหม่พูดง่ายๆ อธิบายง่ายๆ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ซึ่งจะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้แล้วแต่บริบทและไพ่แวดล้อม ซึ่งกรณีนี้ไพ่แวดล้อมดี ผมทายดีว่า Death ตีความได้สองอย่างหนึ่งการเข้ามาของคนคนนี้ การที่บุคคลคนนี้หลงเสน่ห์คุณปลื้มคุณจะนำสิ่งที่ดีมาสู่คุณ หรือสองเป็นไพ่ที่บอกอัตลักษณ์ตัวตนของเขาอาชีพของเขาก็ได้ เช่น อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย แพทย์ พยาบาล ทหารตำรวจอาชีพที่ เสี่ยงภัยแบบนี้ก็ได้ นี่คือความ Death นะครับ ตีความได้สองอย่าง อะไรก็แล้วแต่ที่แน่ๆ ฝั่งคุณก็มีความดีงามพอตัว เออ ฝั่งคุณก็ไม่ได้ด้อยค่าไปกว่า คุณมีความเป็นราชินีดาบ เออ Emperor มาเจอ Queen แล้ว Queen ดาบนี่ไม่ใช่ Queen ธรรมดา เป็น Queen ที่แข็งแกร่งดูแลตัวเองได้ มีความเด็ดขาด นี่คือบุคลิกของคุณตามหน้าไพ่ ตรงไม่ตรงลองดู เออ ถ้ารู้สึกไม่ตรงเลย เออ คุณรู้สึกฉันก็ไม่ใช่ Queen ดาบ ฉันอ่อนแอกว่านี้ เออ อะไรก็แล้วแต่คุณสามารถทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ แต่ถ้าตรงคุณเข้มแข็งคุณดูแลตัวเองได้ คุณมีความเป็น Queen ดาบคุณดูต่อได้นะครับ อืม คุณมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งดูแลตัวเองได้ และมีความเพียบพร้อมอยู่พอสมควรตามลักษณะของ Queen ดาบ แล้วก็ ลึกๆนิสัยใจคอคุณค่อนข้างเอาใจยากด้วย อันนี้ไม่ได้ว่ากันหรือตำหนิกันแต่ผมอ่านไปตามหน้าไพ่นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ความที่คุณมีพร้อมด้วยตัวเองพอสมควรเนี่ย มันก็ส่งผลให้คุณค่อนข้างเอาใจยาก เพราะอะไร มันไม่ใช่ความผิดแปลก คนที่มีความพร้อมเนี่ยเอาใจยาก เพราะเขามีพร้อมแล้ว เรามีพร้อมแล้ว ถ้าอย่างเรามีพร้อมแล้วเนี่ย ใครจะมาเอาใจเราก็ยาก เพราะฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณถูกไหมครับ เออ คนจะพยายามมาเอาใจเราสารพัดเราไม่ได้ต้องการอะไรจากเขา มาทำให้ทำไมเนี่ยอาจจะมองเป็นหน้ารำคาญโดยซ้ำไปเอาว่าไปขนาดนั้นจริง ๆ คนที่มีพร้อมแล้วเนี่ยเอาใจยาก คนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ยเอาใจยาก เออ ซึ่งตรงนี้เขาก็รู้ดี เขาอาจจะมองคุณอยู่ห่างๆมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ที่แน่ๆเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ อาจจะยังไม่ถึงขั้นหัวปักหัวปั๊มแต่เรียกว่าอยากมาสานสัมพันธ์ แล้ว Tower บอกอะไร Tower ในที่นี้ผมตีความในแง่ดีเพราะมี The Sun ประกบไม่ต้องกลัว Tower Tower ถ้ามาใบเดียวเนี่ยอาจจะน่ากลัวสักหน่อยว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกระทันหันปุบปับแต่ถ้า Tower ประกบด้วย The Sun ขนาดเนี้ยผมทายว่าจะเกิดสิ่งดีๆกระทันหันบางทีอาจจะเกิดสิ่งดีๆแบบไม่ทันตั้งตัวนี่คือ Tower ที่มี The Sun ประกบฮ่าเป็นเกร็ดความรู้ไว้ได้สำหรับท่านที่ชอบดูไพ่ทาโร่นะครับการเข้ามาของคนนี้การที่คนนี้มาปลื้มคุณมาหลงเสน่ห์คุณจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทันใจกระทันหันได้เลยในทางที่ดี The Sun ยืนยัน The Sun ขึ้นมาแทบไม่ต้องทายก็อย่างอื่นมากมายแล้ว คุณคิดคุณหวังอะไรอยู่จะประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังอยู่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวข้อนี้ที่ว่าใครกำลังหลงเสน่ห์คุณมากตอนนี้ก็ทายดีว่าเขามาดีคนคนนี้มาดี Emperor คนนี้มาดีนำสิ่งดีๆมาให้คุณทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างน้อยที่สุดอย่าเพิ่งคิดไกลถึงขนาดว่าจะได้ลงเอยกันหรือไม่อย่างไรเอาแค่เบื้องต้นเขาก้าวเข้ามาในชีวิตคุณคุณก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้วอืมกับคนคนนี้อย่างน้อยถึงคุณจะมีกำแพงของคุณจะคุณจะตั้งดาบรอไว้ส่วนหนึ่งแต่ลึกๆคุณก็แอบยิ้มในใจว่าเอ้ยอย่างน้อยเขาก็ปลื้มฉันเหรอวะอะไรประมาณเนี้ยนะคนเรามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดเขามาหลงเสน่ห์คุณมันเป็นเรื่องดีคุณก็วางตัวดีๆแล้วกันผมคงไม่ต้องแนะนำควีนดาบอะไรมากมายคุณรู้ดีอยู่แล้วว่าคุณควรปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆไอ้เรื่องการเอาอกเอาใจอะไรอย่างเงี้ยก็ตามน้ำไปแล้วกันเอออะไรหลับตาข้างนึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปบ้างก็ได้นะแล้วแต่แล้วแต่บางทีคนเราเขามาเอาใจเราเราถ้าเราแข็งกระด้างเกินไปเขาอาจจะท้อใจได้แต่ถ้าคุณโอนอ่อนผ่อนตามเขาบ้างในจุดที่เหมาะสมและยังปลอดภัยกับชีวิตส่วนตัวอยู่ยังไม่ล้ำเส้นเกินไปเขาจะได้มีความใจชื้นว่าเฮ้ยคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะอะไรแบบนี้เออไม่ใช่เข้ามาแล้วโดนฟันหัวแบะแบบนี้ไม่ใช่เขาอาจจะกลัวดาบคุณอยู่เออเขาเลยยังไม่เข้ามาแต่ The Sun ทายได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้ดีอย่างน้อยที่สุดเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเขาหลงเสน่ห์คุณมากเขาอยากเข้าหาคุณถ้ามีโอกาสขึ้นอยู่กับโอกาสสถานการณ์และในทางปฏิบัติจริงว่าคุณเปิดใจแค่ไหนเปิดกว้างแค่ไหนให้โอกาสเขามากแค่ไหนความสัมพันธ์นี้แต้มต่ออยู่ที่คุณเออคุณเป็นคนที่ดำเนินเกมเลยก็ว่าได้เอาจริงผมไม่อยากใช้คำว่าเกมแต่เพื่อให้เห็นภาพก็แล้วกันนะก็จำเป็นต้องใช้อะนะคุณเป็นคนคุมเกมได้ในความสัมพันธ์นี้เขาจะหลงเสน่ห์คุณแค่ไหนเรื่องของเขาส่วนคุณอยากจะต้อนรับเขาแค่ไหนก็เป็นสิทธิของคุณเช่นกันแต่ดูแล้วคนนี้มาดีนำความสุขความเจริญมาให้คบได้ฟันธงให้อย่างนี้เลยแต่ก็มีข้อเตือนเพิ่มเติมเล็กน้อยนะ แม้พลังงานไพ่จะดีแล้วแต่มันก็ไม่ได้ตรงกับทุกคนดังกล่าวนะมันไม่ได้ตรงกับทุกคนดังกล่าวเพราะฉะนั้นถ้าจะมีบางเสี้ยวบางส่วนที่มีคนที่ภาพลักษณ์ดูดีเข้ามาแต่ มาขอผลประโยชน์ มาขอเงิน โอนเงินหน่อยสิอะไรอย่างนั้นอย่างนี้มาชวนลงทุน อันนี้อาจจะเป็นพวกอ่าเรียกว่าพวกเหลือขอที่ปะปนมา มันมีโอกาสคลาดเคลื่อนได้ ดวงจะไม่ได้ตรงเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์กับทุกท่านนะครับนะ แม้จะดวงดีแต่ถ้ามีพวกแปลกๆหลงฝูงเข้ามา คุณใช้วิจารณญาณส่วนตัวพิจารณาว่า ถ้ามีคนอย่างนั้นเข้ามาขอผลประโยชน์ไม่ต้องไปคบไม่ต้องไปยุ่ง คนดีๆเขาจะเข้ามาน้ำใสใจจริง โดยที่ไม่มาหวังพึ่งพิงไม่มาหวังผลอะไร และจะนำสิ่งดีๆมาให้กันอันนี้ให้ข้อคิดไว้สักเล็กน้อย เพราะว่าการดูดวงย่อมมีความคลาดเคลื่อนได้เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ดวงนี้กองนี้พลังงานคลิปนี้กองนี้ทายดีแน่นอน คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คุณหวังอยู่ และคนที่กำลังหลงเสน่ห์คุณมาก เป็นบุคคลลักษณะดังกล่าวจะนำความสุขความเจริญมาให้คุณได้ด้วยนะครับ คุณกองที่หนึ่งโอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณมากตอนนี้ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณมากๆตอนนี้ หัวข้อน่าสนใจเช่นเคย คุณขอมาเราจัดให้โอเคนะ มาดูกันคุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ ห้าถ้วย Five of Cups อืม ยึดติดอดีต move on ไม่ได้หรือไม่อย่างไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็ราชาถ้วย King of Cups เฮ้ย คนดี คนใจดี ผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน หกเหรียญ Six of Pentacles ชัดเจน ผู้ใหญ่ใจดีสายบุญ รุ่นเดียวกันก็ได้ แต่มีความเป็นผู้ใหญ่ The Hierophant อืม ความสัมพันธ์ครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands ไม้เท้าหรือคทาก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ แล้วก็โอ้สองไม้เท้า Two of Wands ดีงามเลยกองนี้ไพ่ดีล้วนๆเลย เอ่อหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ถึงจะมีห้าถ้วยแต่ใบแวดล้อมดีล้วน โอเค สามเหรียญ Three of Pentacles ถือว่าดีงามกองนี้มาขยายความกันนะ คุณกองที่สองนะ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมาก คนที่หลงเสน่ห์คุณหนักมาก มีความเป็นผู้ใหญ่ใจดีแน่นอนราชาถ้วย อาจจะเป็นรุ่นเดียวกันก็ได้ หรืออายุไม่เกี่ยวก็ได้ แต่มีความใจดีแน่ๆ แต่ก่อนที่จะกล่าวขยายความถึงคนคนนี้ ผมขอเท้าความถึงตัวคุณสักนิดหนึ่งว่า ตอนนี้มีโอกาสที่คุณกองนี้มีพลังงานของคนที่ผิดหวังมา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือชีวิตเพิ่งผ่านมรสุม หรือกำลังเจอมรสุมใดๆก็แล้วแต่เรียกว่าค่อนข้างหนักหนาสาหัส แต่แนวโน้มของห้าถ้วยคือผ่านมาแล้ว เพียงแต่ยังไม่ move on ยังหลอนจิตหลอนใจยังมีความรู้สึกว่าฝังใจกับเหตุการณ์เก่าๆอยู่ตรงไม่ตรงลองดูนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันมีความสุขมากไม่ได้มีความทุกข์ใดๆเลย พลังงานไม่ตรงลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ แต่ถ้าตรงดูต่อได้เลย หรือจะดูมันทุกกองเลยเพื่อความบันเทิงก็ได้ไม่มีข้อห้าม ผมบอกเสมอนะครับนะ ดูเพลินๆเป็นแนวทางได้เช่นกัน พลังงานตรงมาดูต่อกันเลย คุณยัง move on ไม่ได้จากหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ความห้าถ้วยเนี่ยทายตามหน้าไพ่ชัดเจนถ้วยที่ล้มไปแล้วคืออดีต คุณมัวแต่มองอดีต เออ เหมือนจมอดีตขออนุญาตไม่ได้ตำหนินะ ผมอ่านตามหน้าไพ่นะ คุณมัวแต่มองอดีตจมอยู่กับอดีต ถ้วยที่ล้มไปแล้วอะไรอาวรณ์แบบนี้ โดยที่คุณไม่ได้หันมามองว่ายังมีถ้วยใบใหม่ที่ตั้งอยู่เห็นไหมนี่ล้มไปสามแต่ยังตั้งอยู่สองคุณมัวไปมองถ้วยที่ล้มไปแล้วคุณมองอดีตถ้าคุณหันมาสักนิดมองถ้วยใบใหม่ที่ยังตั้งอยู่คุณจะได้ชีวิตใหม่เจอชีวิตใหม่ทายให้อย่างนี้เลยความห้าถ้วยใครว่าไม่ดีผมว่าดีอ้าว อย่างน้อยเป็นสัญญาณที่ดีว่าถ้วยทั้งห้าใบล้มไปแค่สามยังมีดีๆอีกตั้งสองแค่หันมานิดเดียวก็เห็นแล้วนี่อย่าไปยึดติดอดีตที่เสียไปแล้วหันมานิดเดียวเจอชีวิตใหม่เลยนะครับนี่คือความห้าถ้วยที่ตีความในทางที่ดีใครว่าไม่ดีผมว่าดีเอาสิเออ คนที่หลงเสน่ห์คุณมากมีความเป็นราชาถ้วยดังกล่าวโอเควกกลับมาที่เขานะ ราชาถ้วยมาหลงเสน่ห์คุณราชาถ้วยตีความตรงตัวตามไพ่เลยคือคนที่มีเสน่ห์ใจดีมีเมตตาอบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวานได้ด้วยในบางท่านถ้าคุณผู้หญิงมาดูสามารถสลับฝั่งกันได้ไม่จำเป็นว่าคิงจะต้องเป็นผู้ชายเสมอไปเพราะคุณผู้หญิงบางท่านก็มีความแมนแมนคุยกันได้เช่นกันไม่ต้องไปแยกชายหญิงนี่คือพลังงานรวมเอาเป็นว่าความราชาถ้วยคือบุคคลที่มีความเพียบพร้อมพอสมควรและใจดีมีเมตตาเน้นที่ความอบอุ่น daddy หุ่นหมีไหมเป็นไปได้อะไรแบบนี้ daddy ป๊าป๊าได้เออถามว่ามาดีไหมมาดีแน่นอนคนคนนี้ใจบุญใจดีมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มักเป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงให้แก่ทุกๆคนได้เสมอไม่ใช่เฉพาะคนเลยอะ เป็นที่พึ่งพิงให้คนและไม่ใช่คนด้วยหมายถึงเขาจะทำบุญทำทานอยู่เสมออ่าตามความเชื่อนะแม้แต่วิญญาณสัมภเวสีก็ได้บุญจากเขาสัตว์ทั้งหลายก็ได้บุญจากเขาทั้งที่ยังมีชีวิตและไม่มีชีวิตคนคนนี้อาจใจบุญขยันทำบุญแล้วก็มักจะแผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลอุทิศให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าทั้งคนทั้งไม่ใช่คนทั้งมีชีวิตทั้งไม่มีชีวิตจะได้รับผลบุญจากเขาทั่วหน้าคนนี้ไม่ธรรมดาเออ ไม่ธรรมดายังไงล่ะเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดมาให้เนี่ยคุณไปเจอกันในงานบุญงานกุศลงานมงคลหรือเปล่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเคยปฏิบัติธรรมที่เดียวกันหรือนับถือครูบาอาจารย์ท่านเดียวกันแบบนี้เป็นไปได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรคนนี้มาให้ไม่ธรรมดาและไม่บังเอิญคนคนนี้หลงเสน่ห์คุณหนักมากตอนนี้แน่ๆอืมแต่หลงเสน่ห์เขาก็ไม่ได้รุ่มร่ามอะไรเขามีความสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนดังกล่าว ถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณเมื่อไหร่นะเข้ามาแบบเปิดเผยโจ่งแจ้งจริงจังแบบเปิดตัวแล้วว่าชอบคุณนะอะไรแบบนี้ขอคบได้ไหมหรือมาเป็นเพื่อนก็ยังดี ทุกอย่างจะก้าวหน้าร่วมกันจะมีความก้าวหน้าร่วมกันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนี้เปิดตัวเข้ามาในชีวิตคุณอย่างน้อยในฐานะกัลยาณมิตรชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้าขึ้นเขาเองก็ก้าวหน้าขึ้นด้วยเรียกว่าเป็นดวงส่งเสริมกันอย่างแท้จริง วิสัยทัศน์ของทั้งเขาและคุณสามารถส่งเสริมกันได้ อย่างเนี้ยหนึ่งไม้เท้าสองไม้เท้าขึ้นมาคู่กันทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เจอกันแล้วยิ่งเจริญเออส่งเสริมกันพากันไปเติบโตแบบนี้คนคนนี้สามารถพลิกชีวิตคุณให้ดีงามขึ้นมาได้จากใบแรกห้าถ้วยที่ผมย้ำไปแล้วว่าถ้วยที่ล้มไปแล้วช่างมันเออปล่อยอดีตไปเลยถ้วยที่ยังตั้งอยู่ปัจจุบันยังดีอยู่เขาเนี่ยแหละจะเป็นส่วนหนึ่งของปัจจุบันของคุณเออไม่ว่าคุณจะผิดหวังอะไรมาคนคนนี้จะเข้ามาเป็นปัจจุบันของคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ผิดหวังความรักมามีโอกาสที่คนคนนี้สามารถพัฒนาเป็นคู่รักคู่ครองได้แต่ยังไม่อยากให้คาดหวังเรื่องคู่รักคู่ครองมากเกินไปเพราะ ไพ่คู่รักคู่ครองการครองคู่ไม่เด่นสำหรับกองนี้ให้มองเป็นกลางๆไว้ก่อนว่าอ่ะนะเป็นมิตรที่ดีได้แบบนี้เออมิตรที่ดีไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับถ้ามิจฉาชีพนี่จะเข้ามาเขาจะขอผลประโยชน์ขอเงินอะไรแบบนั้นไม่ต้องไปคบไม่ต้องไปยุ่งบล็อกไปเลยแต่มิตรที่ดีเขาจะนำความสุขความเจริญมาให้อืม ความสุขความเจริญเกิดขึ้นแน่นอนไม่ใช่แค่พากันไปเติบโตวิสัยทัศน์ดีไม่พอยังนำโชคลาภมาให้ด้วยบางทีการรู้จักกับคนคนนี้อาจจะนำโชคดีมาให้คุณแบบนึกไม่ถึงเขาเองก็ไม่รู้ตัวประมาณว่าพอเจอกันหรือรู้จักกันเนี่ยก็โชคดีแล้วอาจจะเสี่ยงโชคได้ขายที่ขายทางขายบ้านขายอะไรหรือทำธุรกิจดีขึ้นการเงินดีขึ้นลูกค้ามากขึ้นได้กำไรมากขึ้นอะไรแบบนี้อยู่ๆชีวิตแบบดีขึ้นน่ะฟู่ฟ้ามากขึ้นแบบนี้ได้เช่นกันความหนึ่งเหรียญการมีโชคแบบคาดไม่ถึงจากการที่ได้รู้จักคนนี้จากการที่คนคนนี้มาปลื้มคุณคนคนนี้มาหลงเสน่ห์คุณนำโชคมาให้คุณได้เออคุณที่ชอบเสี่ยงโชคอ่าแบบพอดีพอดีนะเสี่ยงโชคแบบพอดีพอดีไม่ใช่ทุ่มหมดหน้าตักอย่างนั้นไม่ไม่นับนะไม่เอานะอย่างนั้นเกินไปเสี่ยงโชคพอดีพอดีเสี่ยงโชคถูกกฎหมายเช่นลอตเตอรี่หรือว่าไอกองทุนอะไรทั้งหลายที่เขามีเสี่ยงโชคอะเอาที่ถูกกฎหมายอะคุณมีโอกาสได้โชค และท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปแค่ไหนอย่างไรต่างคนจะต่างมีความสุขตามอัตภาพของตัวเองเขาก็มีความสุขคุณก็มีความสุขคนสองคนที่มีความสุขมาเจอกันส่งเสริมเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเติบโตไปได้โดยลำดับเออที่ต้องทายอย่างนี้เพราะว่าแต่ละท่านมีความเจริญเติบโตไม่เท่ากันมีสิ่งที่คาดหวังไม่เหมือนกันเป้าหมายอาจจะไม่ตรงกันเป้าหมายคนละอย่างกันจึงต้องทายกว้างๆว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าสามารถเติบโตไปได้ด้วยกันโดยลำดับตามบุญตามวาสนาที่ไม่เกินกรรมไม่เกินวาสนามีโอกาสเติบโตกันไปได้คนลักษณะดังกล่าวกำลังหลงเสน่ห์คุณมากตอนนี้ไปสังเกตดีๆว่าเข้าข่ายใครบ้างนะคนแวดล้อมคุณตอนนี้ที่มีความใจดีมีเมตตาใจบุญดังกล่าวและมีแนวโน้มเป็นคนอบอุ่นด้วยไปสังเกตดูเขาอาจจะยังไม่กล้าเผยใจเผยตัวมากมายนักแต่ถ้าสบโอกาสเมื่อไหร่คุณคอยดูเขาจะเข้ามาสร้างความสุขความเจริญให้คุณเกินคาดนะครับประมาณนี้ก็อวยพรขอให้โชคดีนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่วันนี้ Pick a Card นะครับกันในหัวข้ออ่าใครกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมากตอนนี้ <laughs> น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมากตอนนี้ คุณขอมาเราจัดให้นะ โอเคมาดูกัน คุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ ราชาดาบ King of Swords โอ้โห คนจริงจังคนจริงใจคนแกร่งเอ้ยไม่ธรรมดา หกดาบ Six of Swords คนทางไกลก็ได้ ไม่ต้องกลัวดาบหกดาบคือการเดินทางทางไกลระยะทางต่างชาติได้ไหมได้ หรือชาติเดียวกันที่ไปอยู่ไกลๆก็ได้ เอออ่า The High Priestess ใบนี้เป็นตัวคุณนะ เสน่ห์ล้นเหลือ เขาหลงเสน่ห์คุณมาก โอ้โห Devil การันตี ไม่ใช่ High Priestess ธรรมดา เป็น High Priestess ที่มี Devil นะเขาหลงเสน่ห์คุณจริงๆ เดี๋ยวมาขยายความกัน The Lovers เออ ไม่ใช่หลงเสน่ห์เฉยๆ มีความคิดจะจริงจังด้วยนะเนี่ย The Chariot อืม คนนี้คิดไวทำไว ไม่ชักช้า อืม ห้าไม้เท้า Five of Wands แต่เสน่ห์ก็อาจนำปัญหามาให้ได้ ระวังนิดนึง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง โอเคดีอยู่ แปดไม้เท้าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ห้าไม้เท้าเมื่อกี้ไม่ต้องกลัว ปิดด้วยแปดไม้เท้า มีความสุขความเจริญร่วมกันแน่นอน มาขยายความกันคุณกองที่สาม คุณกองที่สาม ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมาก บอกได้เลยว่าคนคนนี้มีความเป็นราชาดาบสูงมาก ราชาดาบเป็นตัวแทนของคนที่มีบุคลิกจริงจังขึงขังจริงใจเข้มแข็งใจถึงพึ่งได้ ใจนักเลงว่ากันไปคำว่าใจนักเลงคือจริงจังจริงใจ ไม่ใช่ต่อยตีนะ ท้าตีท้าต่อยนะมันอันธพาลไม่ใช่นักเลงคนละเรื่องอย่าตีความผิดๆใจนักเลงคือใจถึงพึ่งได้คำไหนคำนั้น เอออะไรประมาณนี้ คนลักษณะนี้กำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมาก คุณไปดูเอาว่ารอบๆตัวคุณตอนนี้นะ รอบๆตัวคุณตอนนี้มีคนลักษณะดังกล่าวนี้อยู่หรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยก็ได้ หรือจะอาจจะคนรุ่นราวคราวเดียวกันที่มีความคิดเติบโต มีความคิดโตกว่าอายุก็ได้ อายุไม่เกี่ยวจริงๆ ไม่อยากให้เพ่งเล็งเรื่องอายุ เอาเป็นว่าคนที่มีบุคลิกดังกล่าวเนี่ย จริงจังจริงใจ ผงผางก็ได้ แม้แต่คนที่มีอำนาจบารมีทำงานในสายปกครองก็ได้ หรือมีลูกน้องเยอะๆ ทหารตำรวจอะไรแบบนี้ เจ้าของกิจการก็ได้ แนวๆที่ต้องใช้ทั้งพระเดชพระคุณแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เออ คนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนทางไกลหรือเป็นคนทางไกลมาก่อน เป็นคนทางไกลมาก่อนคืออะไร เป็นคนทางไกลมาก่อนคือ แต่ก่อนอยู่ไกลกัน อยู่คนละทิศคนละทาง แต่ตอนนี้ได้มาอยู่ใกล้กันแล้วอะไรแบบนี้ เช่น เขาอาจจะเคยอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือจังหวัดเดียวกันต่างอำเภอ แล้วตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ใกล้ๆคุณ เออ มาอยู่จังหวัดเดียวกัน หรือแม้แต่มาอยู่หมู่บ้านข้างๆอะไรแบบนี้ ประมาณนี้ได้ นี่คือความที่เคยไกลกัน แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ใกล้กันมากขึ้นแล้วทำให้เขามีโอกาสได้พบเห็นคุณมากขึ้น หรือมีโอกาสได้อยู่ในสายตากันมากขึ้นว่าง่ายๆ ถ้าหากตอนนี้เขายังไม่ได้มาอยู่ใกล้คุณ อย่างน้อยๆในอนาคตเขาจะหาทางเดินทางมาเองไม่ต้องกังวลเลย ถามว่าถ้าเป็นต่างชาติได้ไหม ก็มีโอกาส จริงๆไม่อยากให้ไปแบ่งแยกว่าจะต้องชาติไหนสำคัญคือความระยะทางไกลนี่อาจจะเป็นต่างชาติอย่างที่คุณต้องการบางคนต้องการต่างชาติก็มีโอกาสได้หรือบางท่านไม่เกี่ยงใครก็ได้ก็มีโอกาสเป็นคนชาติเดียวกันที่ไปอยู่ทางไกลก็ได้เช่นกันไม่ต้องไปแยกชาติภาษาอายุไม่เกี่ยวนะครับความรักความสัมพันธ์มัน ใครก็ได้ที่ทำดีต่อกันอ่าแล้วก็สร้างความสุขความเจริญให้กัน เขาหลงเสน่ห์คุณหนักมากจริงๆ ความ High Priestess ตัวแทนของหญิงงามเออเจ้าเสน่ห์ผู้เก่งกาจทางศิลปะของสวยๆงามๆแต่งตัวเก่งแต่งตัวเป็นเอออะไรทำนองนี้เรียกว่าเสน่ห์ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยถ้าคุณผู้ชายมาดูสามารถสลับพลังงานเป็นฝั่งคุณได้ไม่ต้องแยกชายหญิงเอาเป็นว่าคุณเป็นคนรักสวยรักงามคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากมากมาก และตอกย้ำด้วย Devil ไม่ใช่เสน่ห์ธรรมดาแต่การหลงเสน่ห์ของเขาคนนี้เขามองคุณด้วยสายตาโอ้โหอยากมามีผูกสมัครรักใคร่ผูกสัมพันธไมตรีกันเรียกว่าถ้าใช้คำบ้านๆคือเขาอาจจะแอบคิดอยู่เงียบๆด้วยว่าคุณนี่น่ากินจังอะไรแบบนี้ขออนุญาตนะครับทายตามไพ่เลยความ Devil นี่มันตีความได้ทั้งดีและไม่ดีอาจผสมกันไปได้ในแง่ดีคือมันเป็นเสน่ห์ได้ถ้าเราควบคุม Devil เนี่ยได้เนี่ยเราจะมีเสน่ห์มากแต่ถ้า Devil ครอบงำเราก็อาจจะกลายเป็นเรื่องความมัวเมาลุ่มหลงกามลมตัณหาราคะความใคร่อะไรแบบนี้ได้แต่ดูแล้วความราชาดาบเนี่ยเขาคุม Devil ได้อย่างอยู่หมัดเขาจะไม่ทำอะไรรุ่มร่ามกับคุณแน่นอนเพียงแต่ว่าในใจเขาอาจจะค่อนข้างคิดเรื่องนี้เยอะไปสักหน่อยว่าคุณนี่มันมีเสน่ห์ดูแซบดูทรงเสน่ห์ในสายตาเขาเหลือเกินเขาอาจจะจินตนาการไกลไปเวลาอยู่เงียบๆว่าคุณเนี่ยถ้าได้มาสัมผัสใกล้ชิดแล้วคุณจะเร่าร้อนไหมอะไรแบบนี้นี่คือความ Devil อ่านะ High Priestess ที่มี Devil ประกบคุณไม่ใช่มีเสน่ห์อย่างเดียวแต่คุณดูมีเสน่ห์แบบแซบๆตรงไม่ตรงลองดูถ้ารู้สึกไม่ตรงเลยคุณบอกว่าฉันจืดชืดไม่แซบอะไรหรอกแปลว่าพลังงานอาจจะไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้หรือจะดูเพลินๆหมดเลยก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ อ่าโอเคมาต่อ คุณดูดีมีเสน่ห์มากและดูแซบในสายตาเขาด้วยดังกล่าวแต่เขาไม่ใช่คนเลวร้ายใดๆไม่ใช่คนที่คิดจะมาแซบอย่างเดียว คนคนนี้มองไกลถึงว่าคุณน่าจะมีความเป็นคนรักที่ดีได้เออหรือบางคนอาจจะเก็บไปเพ้อแล้วว่าเนี่ยโอ้โหชอบคุณมากเสน่ห์คุณล้นเหลือถูกใจเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นใครแบบนี้เนี่ยละแม่ของลูกพ่อของลูกอะไรแบบนี้นี่คือความ The Lover ที่มาขยายเสน่ห์เมื่อตะกี้เนี่ยนะเออเขามีความจริงจังตามภาษาราชาดาบไม่ใช่คิดแต่จะมาเอาความสุขส่วนตัวเขามองไกลข้ามช็อตไปว่าถ้าคบหาคุณเนี่ยจะพัฒนาเป็นคู่รักได้น่าน่าจะมีโอกาสพัฒนาได้ประมาณนี้และคนคนนี้มีแนวโน้มที่จะไม่ใช่คนชักช้าร่ำไรเออเขามีโอกาสที่จะเข้าหาคุณเร็วๆนี้หรือแม้แต่บางท่านเขาเข้ามาหาคุณแล้วตอนนี้ด้วยซ้ำขณะที่คลิปนี้ on air อยู่ทำไปเล่นไปอย่าลืมนะว่านี่คือดวงรวมในบางท่านเขาอาจจะกำลังเดินทางมาในบางท่านเขากำลังเริ่มติดต่อคุณในบางท่านอาจจะคบกันแล้วด้วยซ้ำความ Chariot เนี่ยเขาไม่ชักช้าเขาไม่ร่ำไรเขาจะทำทุกอย่างด้วยความเรียกว่าปุบปับฉับพลันทันใจอ่ะเออ และไม่ใช่ความทันใจแบบรีบๆลกๆด้วยเขาวางแผนเขาคิดมาอย่างดีทบทวนมาอย่างดีว่าจะเข้าหาคุณอย่างไรไม่ให้ดูรุ่มร่ามไม่ให้น่าเกลียดทั้งนี้ทั้งนั้นยึดความเรียกว่าพอเหมาะพอควรน่ะเรียกว่ารู้กาลเทศะแล้วกันคนคนนี้ คำเตือนเดียวที่โผล่มาในกองนี้คืออ่าด้วยความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเรื่องหึงหวงได้การแย่งชิงได้อะไรประมาณนี้อ่าฝั่งคุณอาจจะมีคนจีบเยอะมีคนอยากได้เยอะพอเขาเข้ามาอาจจะเกิดดราม่าเล็กๆน้อยๆได้เกิดการแขวะการแซะการการแข่งขันอะไรแบบนี้คนที่มาจีบคุณอาจจะไม่ชอบเขาตั้งตนเป็นศัตรูเป็นคู่แข่งอะไรแบบนี้ก็อยู่ที่คุณวางตัวนะครับคนเราไม่สามารถทะเลาะกันได้ง่ายๆหรอกตราบใดที่คนกลางหรือคนที่เกี่ยวข้องไม่ได้จุดชนวนใดๆขึ้นมาถ้าคุณวางตัวดีเขาวางตัวดีคนที่มาจีบคุณหรือคนที่เกี่ยวข้องคนแวดล้อมก็จะไม่สามารถทำเรื่องอ่าไม่พึงประสงค์ได้นะหรือตีความอีกอย่างว่านอกจากเรื่องหึงหวงการแย่งชิงแล้วเนี่ยบางทีมันเป็นคนแวดล้อมก็ได้เขาอาจจะดูบุคลิกของราชาดาบที่มีเสน่ห์ด้วยตัวเขาเองก็ต้องมีเสน่ห์ประมาณหนึ่งเขามีเสน่ห์มาชอบคุณที่มีเสน่ห์คนรอบข้างอาจจะมองว่าคู่นี้จะไปกันรอดเลยเอ้ยหรือมาหวังรักสนุกหรือเปล่าเออแบบพวกมาคิดฉาบฉวยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจบางทีเพื่อนเราก็ตัวดีเพื่อนเราอาจจะคิดมากไปหรือห่วงเพื่อนหรือครอบครัวเราที่พ่อแม่ผู้ใหญ่เป็นห่วงอันนี้เรื่องปกติเราเป็นเด็กเสมอในสายตาผู้ใหญ่บางทีครอบครัวเป็นห่วงอ่าต้องต้องใช้คำว่ามากคนมากความแต่มันก็จริงคนนั้นคิดเห็นอย่างนี้คนนี้คิดเห็นอย่างนั้นพ่อแม่ไม่เห็นด้วยเพื่อนไม่ชอบเขาอะไรนี่ไอ้นี่ไหนจะคนที่มาจีบคุณอีกเกิดเป็นความชุลมุนวุ่นวายดังความห้าไม้เท้านี้ใบนี้ผมไม่ได้ตีความว่าแย่แต่เตือนไว้เล็กน้อยว่าการมีเขาเข้ามาในชีวิตจะเกิดความชุลมุนวุ่นวายได้บ้างอันนี้คุณไปปรับตัวปรับใช้และวางตัวดีๆเอาเองตราบใดก็แล้วแต่ถ้าคุณวางตัวดีปัญหาจะไม่เกิดหรือถ้าเกิดปัญหาก็จะคลี่คลายได้อ้าวทายให้อย่างนี้เลยนะครับ ท้ายที่สุดแล้วไม่ต้องกังวลคนคนนี้หลงเสน่ห์คุณมากขนาดไหนก็จะไม่มาสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้หากคนไหนนะเข้ามาแล้วทำให้คุณเดือดร้อนรำคาญใจแปลว่าไม่ใช่ใครทำให้เดือดร้อนรำคาญใจแปลว่าไม่ใช่ใครทำให้เครียดแปลว่าไม่ใช่เออแล้วก็คนที่ใช่คือคนที่มาดีเท่านั้น ไปสังเกตดีๆเพราะมีโอกาสที่บางทีมันจะมีภาพลวงตาหรือมีจังหวะตัวหลอกอ่ะเออคุณคิดว่าคนนี้แหละใช่ปรากฏไม่ใช่หวยไปออกอีกคนนึงแบบนี้เป็นไปได้ดูดีๆถ้าคุณเลือกคนที่ถูกต้องแล้วก็ไม่คลาดกันไปด้วยเหตุใดๆก็แล้วแต่คุณกับเขามีโอกาสพัฒนาไปได้อย่างน้อยที่สุดก็คือการเป็นกัลยาณมิตรเติบโตไปด้วยกันคุณสมบัติของเขาจะมาส่งเสริมคุณสมบัติของคุณถ้าคุณกับเขาคบหากันได้ไม่ว่าจะฐานะอะไรก็แล้วแต่ ทายให้เลยว่ามีความเจริญเติบโตร่วมกัน ที่ดีอยู่แล้วจะยิ่งดียิ่งขึ้น ถ้ามีปัญหาใดๆจะร่วมกันแก้ไขได้คนคนนี้ดีมาดี เขาคนนี้ลักษณะดังกล่าวกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมาก ส่วนความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนั้นยังไม่เด่นชัดก็ยังไม่ขอกล่าวถึงณที่นี้ เอาเป็นว่าเลือกดีๆ ดูดีๆ ถ้าใครทำให้คุณสบายใจคนนั้นแหละใช่นะครับ ประมาณนี้คุณกองที่สามนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe และแชร์ไว้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ